สมัยคนไทยน้อง โดนคนคมสาวไทยความเทศ เอาใจสูง มัดแม่ ไว้พวกแม่
คนนี้คนนี้ใช่พี่อ้วนไหมครับคนเนี้ย ใช่พี่อ้วนไหมครับ
ใช่ใช่ใช่พี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วน
เอาเอาคนคนนี้ใครครับเนี่ย
พี่อ้วนโคราชแอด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 อุดรแอดอุดร
ใช่ตอนนี้ครับ
แอดอุดรครับ
อยากเห็นตัวจริงเลยตัวจริงตัวจริงนะครับ
โอ้โหแอดอุดรแอดอุดร
คนนี้ใครครับเนี่ย
น้องน้องพี่เนียมน้องพี่เนียม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่น้องพี่เนียม
เอาคนนี้นะครับคนนี้นะครับ
นี่ เจี๊ยบเวียดนามจ๊อบเจี๊ยบเวียดนาม
ก็ตาม
เจี๊ยบเวียดนาม เมาเมายากันครับ
เอายา
เมายากันเลยเต็มที่ พวกผมเมายากันนะ ยากันยุงยากันยุง เนี่ยคิงคอบล่าเนี่ยเขาเรียกคิงคอบล่า
พี่คอปซ่า ทุ่มหน้าครับทุ่มหน้าหน่อย
นี่คิงคอบล่า
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
เต้ย
เฮ้ย
เต้ยเต้ยเต้ยโมทีฟ
เฮ้ยมาทีครับโอ้โหสุดยอด
เนี่ยเต้ยเนี่ยมือฆ่ามือฆ่าของของของทุกคน
คนนี้นะครับคนนี้
กีด้องนี่เขาเรียกกีด้องกีด้อง เนี่ยเขาเรียกกีด้อง
เอาคนนี้
สนุกสนาน โอ้โหเนี่ยนี่น้องมิเนียมน้องมิเนียม นี่ไปไปดูจับไปจับหน่อยเนี่ยเต้ยเต้ย
คนนี้คนนี้โหดเลยครับ
คนที่โหด ติ๋ม รักเด็ก อันนี้ลุงอ้วนลุงอ้วน อันนี้ลุงอ้วนเมาเล่นขี้
เมาเมาทุกวัน
เมาทุกวันเล่นขี้ อันนี้น้องอันนี้น้อง
คนนี้ครับ
ชอบชอบร้องเพลง
เป็นหมอลำใช่ไหมครับ
โอ้ยเป็นหมอลำชอบร้องเพลงเนี่ย
เคยออกเคยอยากรู้ว่าเคยออกเทปยังครับ
ยังไม่เคยออกเทปเลย
คนนี้นะครับคนนี้เจ้าของบ้านใช่ไหมเนี่ย
นี่นี่อันนี้อันนี้เจ้าของบ้านถอดเสื้อมาเฮ้ยพวกมึงเลิกกินกันได้เปล่า
เดี๋ยวแผ่นนั้นมา
ไม่ได้กูต่อย มา
เดี๋ยวคนนี้นะครับ
คนนี้เป็นผู้สื่อข่าวครับ
ยังไม่หมดยังยังชั่วโมงเลยชั่วโมง โอ้เพลงหยุดครับเพลงหยุด
เฮ้ยเราถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยเฮ้ยถ่ายรูปด้วยเนี่ยเนี่ย
โอ้มีลูกนะครับคนนี้
ด้วยนี่ด้วยด้วยนี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิ
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยเขาเรียกเขาเรียกมาม่าสั่งมาม่าสั่ง ไปดูเนี่ยนี่ส่วนน้อยมาม่าสั่งนี่มาม่าสั่งเขา นี่แหละเขาเรียกมาม่าสั่ง
เฮ้ยแก๊ปเดี๋ยวฟังเพลงนี้ก่อน
เอาอย่าง ห้าสิบเจ็ด
พี่พันธุ์ให้ยืมมา ฮะ พี่พันธุ์ให้ยืมมา ของพี่พันธุ์ด้วย
ครับรู้กันนิดหน่อยนะครับ
เดี๋ยวพี่พันธุ์ตามมา
จำไว้เด็กน้อยน่ะมันไม่ถูกเราดี
มึงมึงเป็นลิเกใช่ไหม พาไปมา
เปิดบุหรี่เปิดบุหรี่ สูบสูบเฮ้ยทำดิ สูบบุหรี่ดิปล่อยยางมาพูดน่ะ นี่ อิสลามเว้ย
ครับ
หยุดได้ไหมตอนนี้
ถอยมันหลุดเลย
ฮะ
ถอยมันยาวเลย
นี่มาม่าสั่ง เรียน ออกมาเนี่ย เร็วๆเดี๋ยวทายก่อนมาม่าสั่ง นี่นี่สังเกตดูมาม่าสั่งนะครับ
สุดยอดเลยครับคนนี้เป็น
เออ
อะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมาม่าสั่งมาม่าสั่ง
คนนี้ครับคนนี้
มาม่าสั่ง อันนี้เพื่อนเพื่อนน้อง ช่างมีเนียม เนี่ยเขาใส่หมวกเขาคิดว่าเขาเป็นตัวประหลาดไงครับ เขาต้องทำแบบนี้ ดูบุหรี่เมา หน้าตามน่ากลัวนะมึง จับไปจับไปไอ้ตัวเนี่ย
พอยังพอยัง
ตามมานั่งเลยมาตรงนี้ นั่งไปกลางห้องเขา ทำไมหักไหม
อันนี้อันนี้ไม่ทราบว่าวงอะไรครับเนี่ยที่ว่าเราพูดนะวงอะไรครับ
ไหนครับ
วงวงอะไรครับที่ร้องกันเนี่ย
อ๋อนี่เราตั้งขึ้นกันมาเอง
อ๋อ ค่าตัวไม่ต้องใช่ไหมครับ
ไอ้วงบีเคทีม
โอเคครับ
ติดต่อได้เลยเสมอ
มาจากเกาหลีใช่ไหมครับ
ใช่บีเคทีม โอเคนะครับ